สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัด น้ำมันผักบุ้งกันนะคะ ผัดผักบุ้งใส่น้ำมันอย่างเดียวนะคะ เรียกว่า เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะนี่ค่ะ ไม่ไฟแดงนะคะ วันนี้ จะผัดน้ำมันเฉยๆนะคะ ถ้าเป็นน้ำมันหมูก็จะอร่อยกว่าน้ำมันพืช นี่ค่ะ ไม่ได้ผัดไฟแดงนะคะ ก็ผัดน้ำมันปกติ กินกับน้ำพริกนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพของคนสูงวัย ผัดแบบนี้อร่อยนะคะ อร่อยโลกลืมเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดแค่จานเดียวนะคะ คือผัดไม่เยอะ นี่ค่ะ ใส่แค่ สะดุ้งนะคะ กรอบนอกนุ่มในก็ได้ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนนะคะนี่ เพื่อเพิ่มรสชาติ นี่ค่ะ อันนี้นะคะถ้าไปกินที่ร้านอาหารนะคะ ผัดแค่นี้นะคะไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดงนะคะเป็นผัด ผักบุ้งผัดน้ำมันนะคะ จานละ150 บาทนะคะตอนนี้ วันก่อนก็พอดีเลย เพื่อนของบ้านไร่วังพยอมมานะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะผักบุ้งผัดน้ำมันหอยนะคะเป็นอาหารจานโปรดของใครๆหลายๆคนนะคะตามร้านอาหารก็ไม่คิดนะคะว่าจะแพงขนาดนั้น ก็ถามเพื่อนว่าทำไมถึงต้องสั่ง ของแบบนี้หากินได้ที่บ้าน เขาบอกว่ากินแต่เนื้อสัตว์ต้องมีเยื่อใยอาหารเพื่อสุขภาพก็เลย สั่งผักบุ้ง ผัดน้ำมันมานะคะก็เป็นอาหารสุขภาพบำรุงสายตา ให้เลือดลมเดินดี แบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ